สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สบายดีพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากครับสำหรับทุกคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจภูผาเร็คคอร์ดนะครับ เราจะมานั่งพูดคุยกันอย่างนี้นะครับ ถือว่าเราเป็นเพื่อนกันนะครับ ผมเองนะ ถ้าพูดตรงไปตรงมาคือตอนนี้ผมก็อยากจะพูดหลายเรื่อง <laughs> อยากจะพูดหลายเรื่องนะ มันมีเรื่องอยากจะคุยกับเพื่อนมากๆเลยนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องนี้เนี่ยผมก็ทำเพลงด้วยครับ บทเพลงแรกโขงบ่กั้น ทำให้น้องแหม่มศรีสุดาร้องนะครับ เป็นบทเพลงที่เรียบเรียงเสียงประสานโดยอาจารย์เอ็ม นานนท์นะครับ มือเรียบเรียงนะครับ ที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งนะของเมืองไทย แล้วก็ดนตรีที่บรรเลงอยู่ในเพลงนี้ก็ส่วนมากจะเป็นดนตรีสดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงซอ เสียงพิณนะครับ เสียงปี่ผู้ไทย ดนตรีสดทั้งสิ้นครับ ก็ตั้งใจทำเพลงนี้มาฝากเพื่อนๆ ขอบคุณคุณตุ๊กนะครับ ที่บอกว่ายิ่งฟังยิ่งเพราะนะครับ เพลงนี้ค่อยๆฟังไปครับ ผมเชื่อว่าเพลงนี้จะเป็นของขวัญนะ อันมีค่าสำหรับคนที่ทำงานไกลบ้านโดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สปป.ลาว หรือภาคอีสานหรือภาคอื่นๆ เพลงนี้เป็นเพลงที่เราต้องฟังด้วยจิตใจที่เราไม่คิดแบบเรามีการแบ่งกั้นรัฐชาติ หรือว่ามีการแบ่งกั้นผู้คนนะครับ ความตั้งใจของผมในการเขียนเพลงนี้เนี่ย เพื่อหัวใจทุกคนที่ต่อสู้ชีวิตครับ รวมทั้งตัวผมเองเนี่ย ไม่ว่าผมจะทำงานอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกในความมุ่งมั่น ผมมองทุกคนเป็นเพื่อนมนุษย์ครับ จุดนี้พูดเยอะไม่ได้ครับ โลกโซเชียลนี่บาดคมเหลือเกินนะครับ บางครั้งเราพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่จะถูกมองนะครับ เป็นเรื่องที่เป็นลบอยู่เสมอนะครับ การแบ่งกั้นนะ ประเทศไทยเราเนี่ยมันร้าวฉานมาตั้งแต่นู่นเลยครับ มีการแบ่งสี มีการแบ่งความคิด ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยความคิดที่มันถูกต้องมันมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ ผมเน้นมาตลอดนะครับ ผมอาจจะพูดเรื่องพรหมวิหารสี่บ่อยไปหน่อยนึง แต่เชื่อเถอะครับ พรหมวิหารสี่นี่แหละ คือหลักที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และข้อสุดท้ายเนี่ยข้อเอกเลยคือการวางอุเบกขาธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเทศกัมพูชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นรอบตัวเราเนี่ย ถ้าเราวางอุเบกขาได้ เราจะรู้จักนะครับ การหลีกห่าง นะครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็พรหมทัณฑ์ ก็คือไม่ยุ่งไม่เกี่ยวข้อง แต่ก่อนที่เราจะไปเกลียดไปโกรธใครเนี่ย นะครับ เราต้องเช็คใจเราก่อนว่า เราไม่ได้เกลียดได้โกรธเขา แต่เราต้องการที่จะไม่เข้าไปใกล้เขาเพื่อจะทำให้จิตใจเราไม่สบายนะครับ จุดนั้นมากกว่าครับ ผมไม่สนับสนุนให้ไปโกรธไปเกลียดใครหรอกครับ ไม่ดีครับไม่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย ป่วยการที่จะพูดนะเพราะทุกคนก็คิดว่า ทุกคนเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่คำว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องไม่แบ่งกันนะครับ ผมเองเนี่ยแทบจะไม่กล้าพูดอะไรเลยตอนนี้ นะครับ เพราะว่าผมทำเพลงโขงบ่กั้น และนะครับนำเสนอน้องแหม่มศรีสุดามาเนี่ยไม่ได้คิดเรื่องธุรกิจเลยแม้แต่น้อยครับ ผมคิดเรื่องเพลงล้วนๆครับ เพราะว่าผมทำงานด้านศิลปะมา และผมต้องการไมตรีจิตมิตรภาพนะครับ กับทุกคนทุกค่าย เป็นพี่เป็นน้องกันทั้งนั้นเลยครับ ถ้าผมจะพูดนะไปถึงนักร้องท่านอื่นๆ บางครั้งผมก็รู้สึกสะท้อนใจนะ กลัวนะครับแฟนคลับ FC ของนักร้องท่านอื่นจะเข้าใจผิด ทั้งๆที่ผมเองอยากให้เป็นพี่เป็นน้องนะครับ เป็นลูกเป็นหลานกันทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วการมีชื่อเสียงนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย แน่นอนครับมันเกิดขึ้นจากคุณภาพ จะเกิดขึ้นจากความชอบและความรักของบรรดาแฟนคลับ FC ทุกคน ที่มาสนับสนุนศิลปินนั้นๆ ซึ่งตัวผมเองนี่บอกตรงครับ เส้นทางชีวิตของผมเนี่ย มาในเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะทำงานส่วนตัวอย่างมุ่งมั่นนะครับ กับลูกน้อง เป็นงานผมไม่ได้ทำงานในลักษณะที่เป็น สิ่งที่เป็นเรื่องมโนความคิด แต่ผมทำงานทางด้านภาควิศวกรรมที่สร้างจริงทำจริง และผมยังทำงานด้านงานเขียนด้วย ทำให้มิติความคิดผมมันค่อนข้างที่จะเปิดครับ ผมเห็นความแตกแยกในประเทศเราเนี่ย ผมตรอมใจมาหลายปีแล้วครับ ผมตอนผมเป็น ในช่วงผมเรียนเป็นนักศึกษาเนี่ย ช่วง จะมาทำงานแล้วเนี่ยก็เจอเหตุการณ์ พฤษภา35นะ ก่อนหน้านั้นก่อน ผมจะมาเป็นนักศึกษาเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ 14 ตุลาจากบรรดารุ่นพี่ นะครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็มี เรื่องราวของบุปผาชน เรื่องราวของอิสรภาพ เสรีภาพ ภราดรภาพ เรื่องเหล่านี้ก็เป็นอยู่ในยุคที่เราผ่านมา แล้วเราก็ผ่านมาเรื่อยๆจากยุคพฤษภา35 จากนั้นมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราก็เริ่มมีวี่แววความแตกแยกมาเรื่อยๆ จนณวันนี้เนี่ยในยุค AI ยุครุ่นใหม่เนี่ย นะครับมีเรื่องเทคโนโลยีเข้ามามีเรื่องการเปิดโลกทัศน์ ทางด้านนะครับไม่ว่าจะเป็น fiber optic Wi-Fi นะครับอินเทอร์เน็ต ทำให้รอยร้าวรอยแตกแยกเนี่ยมันยิ่งเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าความล้มเหลวในการส่งต่อ มีเพื่อนมาคอมเมนต์ต้องกราบขอบพระคุณนะ ท่านบอกว่าก็เพราะงานวรรณกรรมมันหายไป นักคิดนักเขียนหายไปจากประเทศนี้ จริงครับหายไปจริงๆนะ ผมมาทำ YouTube เนี่ยผม บางครั้งผมก็คิดนะ ว่าเพื่อนผมที่เป็นนักเขียนนักคิดเขาจะคิดยังไงที่ผมมาทำ YouTube แล้วผมมานั่งพูดแบบนี้ บางครั้งผมก็เจอดราม่าในวงการบันเทิงบ้าง บางครั้งผมก็มาเจอดราม่า นะครับ กับคนทั่วไปที่เขา มีมิติความคิดที่ไม่เหมือนผมอะ ผมก็คิดนะ แต่ผมก็คุยกับเพื่อนผมว่าการมาทำ YouTube เนี่ยมันเป็นเกินเป็นการเปิดโอกาสในการสื่อสาร ถ้าเราจะเขียนแต่ในตัวหนังสือวางไว้ในชั้นหนังสือในห้องสมุด หรือตามร้านหนังสืออย่าง C1 Book นะครับ อย่างร้านอมรินทร์ นะครับ เมื่อก่อนก็มีร้านดอกหญ้าเนี่ย หนังสือเราวางอยู่เนี่ย ก็มีคนกลุ่มเล็กๆครับที่ไปหยิบอ่าน ทั้งที่หนังสือเหล่านั้นมันมีคุณค่ามาก นะ หนังสือบางเล่มเนี่ย เรื่องสั้นบางเรื่อง กวีนิพนธ์บางเล่มเนี่ย มันเปิดกระทัด มันเปิดโลกทัศน์เราทั้งชีวิตเลย แต่เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่การบังคับให้ใครไปอ่าน แต่ทีนี้เราต้องพูดถึงว่าการเขียนหนังสือการสื่อสารเนี่ย ทีนี้ มันจะดีไหมถ้าเกิดว่ายุคนี้เนี่ย นะครับ คนจำนวนมากเนี่ยเขาดู YouTube เขาใช้อินเทอร์เน็ต ทำไมเราไม่ลองเปิดวิธีการสื่อสารออกมาด้านนี้ นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าผมถนัดเขียน ผมไม่ค่อยถนัดพูด ตัวผมเองเนี่ย นะครับ หลายคนคงสงสัยว่าทำไม คือมีข้อกังขานะ ผมไม่พูดเรื่องอะไร ผมจะพูดลึก นะครับ อันนี้ต้องกราบเรียนนะคลิปนี้มานั่งคุยกันนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนกันนะ เราเริ่มรู้จักกันเนี่ย ลองฟังที่ผมพูดดู นะครับ ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้ไหม นะครับ ผมเองอะนะครับ ทำไมผมพูดหลายๆเรื่องแล้วผมพูดเชิงลึก เพราะพื้นฐานจริงๆอ่ะ ผมเป็นคนทำอะไรทำจริง ถ้าผมได้ ทำในงานของผม ผมก็ศึกษาแต่รากฐานมันมาเลย และผมก็อยู่กับคนมานับหมื่น นับหมื่น นับพัน นับหมื่นคน นะครับ ในช่วงเวลาทำงาน30กว่าปี ทำให้ผมได้เรียนรู้ได้นั่งพูดคุยกับเพื่อนกับคนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องคนงานผมอะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการชั้นสูง ผมก็เคยไปเซ็นสัญญาด้วย แม้กระทั่งระดับอธิบดีนะครับ หรือนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ ผมก็ได้มีโอกาสสนทนา นะครับ เพราะทุกคนจะถามว่า คุณอายุแค่20กว่าปีอะทำไมคุณสามารถประมูลงานเหล่านี้ได้ จะเป็นข้อสงสัยของผู้หลักผู้ใหญ่ระดับนายอำเภอ ระดับ อธิบดีหรือผู้ว่าเสมอนะเวลาผมเข้าไปเซ็นสัญญางานเนี่ย เรื่องราวเมื่อ30ปีที่แล้วเนี่ย ในขณะที่ผมกำลังทำงานแบบนี้ เพื่อนผมที่เพิ่งจบมาเนี่ย ยังไม่ได้เป็นเบี้ยอะไรเลยครับ ยังทำงานอะไรไม่เป็น พอมาดูทุกวันนี้เขากลายเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสนะครับ เป็นผู้จัดการอาวุโสธนาคาร เป็นนักการกฎหมายอาวุโสไปหมดแล้ว แต่สิ่งที่เขาอาวุโสในวันนี้ผมทำเหมือนเขามาตั้งแต่30 ปีที่แล้วแล้วครับ และสิ่งที่ผมพูดออกมาเนี่ย นะครับมันก็ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุอะ คือพื้นฐานผมมาตั้งแต่เรียนหนังสือมาแต่ตอนเด็ก นะครับผมเคยเป็นประธานนักเรียน และผมเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมากด้วย นะครับแต่ผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องความหลังแต่แน่นอนครับ ผมในฐานะที่ผมเคยเป็นประธานนักเรียนเป็นผู้นำนะครับเกี่ยวกับเรื่องนักศึกษา มันทำให้นะครับผม มีทักษะในการถ่ายทอดและผมทำงานศิลปะด้วย และที่สำคัญผมบวชในวัดสายวัดป่า ที่มีครูบาอาจารย์ที่สอนเส้นทางที่ถูกต้อง ทำให้ชีวิตผมเนี่ย นะครับ มีมงคลและสามารถเดินทางมาได้ ไม่ร่ำรวยครับไม่โด่งดังไม่ร่ำรวยแต่ผมรู้สึกสงบสุข จุดนี้เป็นการแบ่งปันกันในเนื้อหาสาระทางอินเทอร์เน็ต ที่เราจะมาแบ่งปันกันเพราะตอนนี้มันมีแต่ความร้อนรุ่ม อย่าว่าแต่ท่านเลยเวลาผมนั่งคลิกฟังช่อง YouTube ต่างๆหรือ ข่าวสารสื่อสารต่างๆเนี่ย ล้วนแล้วนะครับแต่มีการแบ่งแยกความร้อน นะที่ผมสัมผัสมาเพราะฉะนั้นภูผาเร็คคอร์ดจะไม่นำความร้อนมาอยู่ตรงนี้ เราคือพี่น้องกัน เรามาพูดคุยกันในแง่มุมที่เราไม่กล้าคุยกันดีกว่า แง่มุมเหล่านั้นมันถูกปิดมานานแล้ว ด้วยปัญหาทางการบ้านการเมืองเศรษฐกิจวิธีคิด และการแย่งชิงแข่งขันในปัจจุบันนี้ พูดอะไรไปนะครับเราพูดอะไรไปด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ มันก็จะมีเหลี่ยมนึง ที่ไปกระแทกเข้ากับบางสิ่งบางอย่างที่เขากำลังทำมาหากินอยู่ก็มี ไปบาดเข้ากับสิ่งที่เขาพยายามปกปิดไว้ก็มี นะครับถ้าเราปิดกันแบบนี้ในที่สุดสังคมเราก็จะเป็นสังคมที่ไม่มองหน้ากันทุกคน เดินไปเพื่อมุ่งผลประโยชน์ นะครับส่วนตัวใครส่วนตัวมันนะที่จะเกิดรูปแบบขึ้นเพื่อจะมาบังคับวิถีชีวิตของแต่ละคน ให้เดินไปตามรูปแบบที่บังคับเรานั้นนะ ผมถามนะข้อที่หนึ่งถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยพรหมวิหารสี่จะอยู่ได้อย่างไร ข้อที่สองถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ท่านจะมีจิตใจที่นะครับอยู่กับลมหายใจและสติได้อย่างไร เมื่อสองประเด็นนี้นะครับการมีสัมมาสมาธิ การมีความคิดเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันหายไป เราต้องไปอยู่ในกระแสที่นะครับเขาทำเส้นทางให้เราเดิน กับข้อที่สองคือ เราไม่สามารถที่จะเจริญพรหมวิหารสี่ได้ด้วยความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น เพราะทุกคนหวาดระแวงในด้านผลประโยชน์หวาดระแวงนะครับในการที่จะเข้าใจผิดกันอยู่ตลอดเวลา การมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ใช่ไหมครับ เรื่องแบบนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมมองเห็นแล้วผมต้องฝ่ากำแพงนี้ให้ได้ และผมทำ YouTube มา2 ปี ผมเจอเรื่องแบบนี้มาตลอด และผมเองเนี่ย ผมเป็นคนที่ไม่พูดตอบโต้ใคร ผมเป็นคนที่ไม่ต่อดราม่า วันนี้ถ้าผมยกเรื่องต่างๆนะครับ ในกระแสมาพูด ผมเชื่อว่าผมจะทำยอดวิวได้มากพอสมควรมหาศาลเลย แต่ผมจะทำ YouTube ได้อีกไม่กี่วัน เพราะผมจะเกิดความละอายใจตัวเอง และอยากจะหยุดทำ แต่ถ้าผมได้ทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำถึงมันจะยาก และเพื่อนเชื่อใจในการมาร่วมเส้นทางในการพูดคุยกัน เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆ เราจะต่อยอดความคิดนะครับ เราจะร่วมดู ลูกๆเราทุกคนในวงการเพลง ที่เติบโตขึ้นมาอย่างงดงามร่วมกัน นะครับ เราจะเป็นมิตรกัน เราจะเป็นเพื่อนกัน เราจะทำลายกำแพงนะครับ เราจะทำลายสิ่งที่เรียกว่า เกิดนะครับ การแบ่งกั้น ทำให้เกิดประเด็นที่ ทะเลาะเบาะแว้งหรือดราม่ากัน เราจะปฏิเสธสิ่งนั้น นะครับ ตรงจุดนี้แหละครับมันต้องช่วยกันทำให้วงการ เพลงนะครับ หรือวงการต่างๆที่เราอยู่เนี่ย เป็นวงการที่น่าอยู่มากขึ้นสำหรับ ลูกๆเราต่อไปที่จะได้สามารถอยู่ตรงนี้ นะครับ ได้อย่างมีความสุข อยู่ตรงนี้มีโอกาสได้สร้างงาน ทางด้านศิลปะเสียงเพลงได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องมานะครับ เกิดความรู้สึก ที่ไม่ดีหรือทดท้อ และทำให้ไม่สามารถจะเดินเส้นทางของการเป็นศิลปินได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากนะครับสิ่งที่ต่อสู้เนี่ยมันหนักหนาสาหัสเกินไป ซึ่งความจริงแล้วเรื่องแบบนี้มันน่าจะเกิดขึ้นแต่อดีตมันน่าจะหมดไปแล้วนะครับ วิวัฒนาการความเจริญของคนเราเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้สิ่งเหล่านี้มันดีขึ้นเลย นะครับ ผมพูดมาถึงตรงนี้ผมรู้นะครับว่ามีหลายคนที่เข้ามาฟังแล้ว ไม่มีความรู้สึกคุ้นชินกับวิธีการพูดแบบนี้นะครับ อาจจะฟัง ไม่ค่อยเข้าใจ นะครับ อาจจะฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่เกิดความบันเทิง หรือมันไม่เกิดประเด็นที่ทำให้ตื่นเต้น ผมจะพยายามทำให้ท่านไม่ตื่นเต้น ผมจะทำให้ท่าน นะครับ ไม่เกิดความรู้สึก นะครับ ที่ใจฟูมากเกินไป ผมจะพูดให้ท่านมีจิตใจที่เป็นปกติ ให้ชีพจรเราเต้น ในระดับพอเหมาะครับ หัวใจเราเต้นแบบสบายๆ จิตใจเราเนี่ย นะครับ ให้นะครับ มีความรู้สึกดีนะครับ ในการที่เราจะ นึกถึงภาพบางอย่าง ที่ผมพยายามจะสร้างขึ้น ในมิติของการพูด ไม่ใช่การสอนครับ แต่เป็นการถ่ายทอด ความรู้สึกที่ดี มาในเนื้อหาของการทำคลิป เพื่อที่จะให้ท่านมีจิตใจที่สงบและมองเห็นประเด็นกลางๆโดยที่ผมไม่พยายามที่จะเข้าไปแตะต้องในเนื้อหาประเด็นนั้น ให้ท่านมองเห็นและท่านพิจารณา เวลา ที่มาฟังคลิปของ ช่องภูผาเร็คคอร์ดผมต้องการให้เป็นเวลาที่ท่านได้มีโอกาส พักหัวใจของท่าน และได้เริ่มต้นในการทำสิ่งดีๆในวินาทีต่อไป สิ่งเหล่านี้เราแทบหาไม่ได้เลยนะครับในสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์ก และแน่นอนครับ ตอนแรกจริงผมคิดจะพูดเรื่องมหาภารตะนะซึ่งเป็นมหากาพย์ ที่ยาวที่สุดในโลกอะ ผมร่ำจะทำคลิปเรื่องนี้มานานแล้วนะเป็นเดือนๆแล้วนะครับ ปกมหาภารตะเนี่ยผมก็ทำไปแล้ว นะครับ แต่ผมยังไม่เริ่มสักที ทำไมนะครับ มหากาพย์เรื่องนี้ผมอยากจะพูดถึง เพราะ ชีวิตมนุษย์ทั้งชีวิตเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามเป็นคนชาติไหนเป็นคนอาชีพไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นคนในระดับไหนก็ตาม นะครับ ไม่มีอะไรที่ นะครับแง่มุมชีวิตคุณ นะครับจะหลุดพ้นนะ เรื่องราวของคุณทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ทั้งนะครับ รักโลภโกรธหลงทุกสิ่งทุกอย่าง คนดีคนไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ ล้วนรวมอยู่ในมหากาพย์มหาภารตะนี้ทั้งสิ้น นี่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า เราควรนะครับครั้งหนึ่งในชีวิต ควรจะได้ฟังเรื่องราวของมหากาพย์เรื่องนี้สักครั้งหนึ่ง แต่ผมมาตัดสินใจใหม่นะ ถ้าผมมาเล่าเรื่องมหากาพย์มหาภารตะซึ่งเป็นมหากาพย์ที่ยาวที่สุดในโลกเนี่ย มันอาจจะเป็นร้อยกว่าตอนและท่านคงเบื่อมาก ที่ผมจะมาพูดเรื่องภีษมะมาพูดเรื่องเจ้าชายอรชุน มาพูดเรื่องยุทธิธิระ มาพูดเรื่องนะครับหัสตินาปุระ หรือมาพูดเรื่องพระกฤษณะ มันคงจะน่าเบื่อสำหรับคนที่ไม่สนใจ ดังนั้นผมคิดใหม่ละ ผมจะพูดเรื่องราวเรื่อยๆนะเกี่ยวกับเรื่องบันเทิงบ้าง เรื่องบ้านเมืองบ้าง เรื่องบทเพลงอะไรต่างๆ แต่ผมจะหยิบยกนะครับเรื่องราวในมหาภารตะ ที่สามารถมาเทียบเคียง เป็น ตอนนั้นสั้น เพื่อจะให้เพื่อนๆเนี่ย นะครับได้เปิดโลกทัศน์บางสิ่งบางอย่างขึ้น นะครับเป็นคำพูดในลักษณะปลายเปิดให้เพื่อน ได้ช่วยกันคิด จุดนี้มากกว่าครับที่ผมอยากจะนำเสนอ นะครับ เพราะว่าถ้าผมมาเล่าเรื่องมหาภารตะ ก็มีท่านอาจารย์นะที่ผมชอบฟังท่านพูดมาก ก็คืออาจารย์วีระธีรพัฒน์นะ อาจารย์วีระธีรพัฒน์เนี่ยผมต้องกราบขออภัยนะที่เอ่ยชื่อท่าน ผมเคยฟังรายการท่านตั้งแต่ผมอยู่กรุงเทพครับ เป็นรายการยอดฮิตที่ผมเปิดฟังตอนผมขับรถเนี่ย รถติดรถอะไรฟังอาจารย์วีระ ท่านจะดุมาก <laughs> อาจารย์วีระนี่ดุมาก แต่อาจารย์วีระเป็นพหูสูตรคนหนึ่งครับ มีความเก่งและเชี่ยวชาญมาก ทางด้านเศรษฐกิจการเงิน และท่านนะครับชอบประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับกัมพูชา และประวัติศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่านจะมีความรู้เรื่องนี้และโดยเฉพาะมหากาพย์มหาภารตะ อาจารย์วีระทำไว้เป็นร้อยๆตอนครับ และยิ่งอาจารย์วีระธีรพัฒน์เนี่ยมานั่งคุยกับอาจารย์ ศาสตราจารย์ สุเนศ ชุตินทรานนท์ นะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ทางด้านพม่าและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกท่านหนึ่ง ผมฟังอยู่เป็นปีๆครับ ผมได้ รายละเอียดความรู้เกี่ยวกับด้านประวัติศาสตร์ที่จะนำมาทำเป็นหนังสือ หรือนะครับได้เรียนรู้มาเยอะ มีความรู้สึกดีมากนะที่ได้รับฟัง ท่านผู้รู้ทั้งสองท่านพูด มันทำให้ผมเกิดความรู้สึกว่า เรื่องประวัติศาสตร์นี่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ แล้วเรื่องเกี่ยวกับปรัชญา ลึกๆนะมันเป็นเรื่องสำคัญ แต่ทีนี้นะครับ ช่องนี้เป็นช่องเพลง นะครับ เป็นช่องเพลงเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่ได้ปล่อยเพลงนี่ครับ ผมก็คิดว่าผมมีเรื่องราวที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆได้ นะครับ เราต้องอยู่ตรงกลางๆนะครับ อย่าโน้มเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง ภูผาเร็คคอร์ด นะครับ โดยผม นะครับ เราจะมาพูดคุยกันทุกวันเลยครับ นะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ย ผมต้องกล่าวขออภัยนะ บางครั้งเนี่ยผมอยากจะพูดเรื่องน้องคนนั้นน้องคนนี้ นะครับ ถ้าผมพูดแล้วนะท่านจะได้เนื้อหาสาระจากผมเยอะเลย แต่ผมพูดเรื่องผู้หญิงเนี่ย ผมเชื่อว่ามีเพื่อนจำนวนนับหมื่นหลายหมื่นคนเนี่ย ได้รายละเอียดเกี่ยวกับแง่มุมต่างๆ ที่ไม่เคยฟังมาก่อน แต่ไม่ใช่เรื่องนะครับดราม่าเรื่องอะไรเด็ดขาด แต่มันเป็นเรื่องที่ผมนั่งวิเคราะห์ในสิ่งที่ เป็นสิ่งที่งดงามและเป็นสิ่งที่ ลึกซึ้งนะเกี่ยวกับตัวน้อง ที่เกิดมาแล้วมีความสามารถพิเศษของประเทศนี้ ซึ่งผมก็มีความรักความเมตตาเอ็นดู นะครับ เช่นเดียวกันกับศิลปินท่านอื่นๆนะครับ แต่เวลาผมพูดไปผมต้องระวังมาก ในวงการนี้จะมองผม นะในลักษณะที่ไปอีกแบบหนึ่งเสมอ ตรงจุดนี้ผมต้องระวังที่สุดเลย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ผมพยายามหลีกเลี่ยง ถึงขั้นว่าผมพยายามหลีกเลี่ยงในการพูดถึง ลูกสาวผมหรือลูกศิษย์ผมคือน้องแหม่มศรีสุดา เพราะกลัวว่านะครับผมจะนำ ลูกสาวผมหรือศิลปินที่ผม นะครับ เขียนเพลงให้เนี่ย มาเปรียบเทียบนะครับ หรือมาเกาะกระแสอะไรก็แล้วแต่ ผมรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่ผมสัมผัสคำนี้ เพราะผมเชื่อว่าหัวใจผมมันอยู่สูงกว่านั้นเยอะ ความสามารถผมก็อยู่สูงกว่านั้นเยอะ นะครับ และแหม่มศรีสุดาคือลูกสาว คือคนที่เป็นลูกสาวที่ผมรัก นะครับ ที่อยากจะให้อนาคต ที่น้องรักคือการร้องเพลง บางครั้งผมก็รู้สึกท้อท้อ และเหนื่อยจนไม่อยากจะทำคลิป นะครับ จะพูดเรื่องอะไรก็พูดไม่ได้ นะครับ แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งผมก็รู้ว่า เอ๊ะไม่ได้สิ แบบนี้เราอาการเราผิดปกติแล้วสิ ทำไมเราไม่พูดคุยกับเพื่อนๆในช่องให้เข้าใจ นะครับว่า นะครับ วันนี้ลูกชายผม อยู่ ชั้นป.1 โรงเรียนอนุบาล ลูกชายผมสอบได้ที่1ครับ และลูกชายผมสวดมนต์นะสวดมนต์เป็นชั่วโมงเลยแต่ละวัน และชอบสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นเด็กที่ฉลาดและน่ารักมาก นะครับ คุณแม่ ของเด็กหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนกับลูกชายผม นะครับ ได้พาลูกนะ มาเล่นอยู่ที่บ้านผม ประจำวันนี้ก็มาเมื่อวานนี้ก็มาครับ ท่านรู้ไหมครับว่าการดูแลเนี่ย ผมแฟน ผมลูกสาวผมที่อยู่ม.2 นะครับ แล้วก็ลูกชายผมเนี่ย ดูแลน้องคนนี้เป็นอย่างดี นะครับ ถึงขั้นว่าของกินก็ต้องให้น้องกินก่อน ลูกเรากินทีหลัง นะครับ และผมก็รักเพื่อนของ ลูกชายผมอะ ลูกสาวตัวเล็กที่อยู่ป.1 อะ เหมือนลูกของผมเอง นี่ครับ คือบรรยากาศ คือถ้าลูกเราเนี่ยกินทีหลังก็ได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมคิดนะ อยากจะพูดสั้นๆ คลิปนี้เป็นคลิปตอนกลางวันครับ ผมคงยังไม่มีรายละเอียดอะไรมาก มาทักทายเพื่อนครับ ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขในวันนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปตอนคืนนะครับผมมีรายละเอียดบางอย่างที่มานั่งคุยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือไกลบ้านเฮาสาวน้อยม.ปลายลาถิ่นแผ่นดินลาวดอกจำปาขาวก็ข้ามฝั่งไทย ห่วงเดทั้งแม่และน้องบ่ห่วงเจ้าของสิอยู่จังใด ทุ่มเททำงานเป็นลูกจ้างที่ห้างไทยกลืนข้าวคำใดใจยังห้ำหอนหา อ้ายเอ้ยพ้นอย่านั่งห้องสั่งว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงหังลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลังน้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป อยากมาบ้านวันละพันครั้งแต่ใจก็ยังมุ่งมั่นศรัทธา อดออมเก็บเงินเอาเด้อลา คำแม่ห่วงหาส่งมาทางแชทไล ย ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือความเงียบเหงา กี่วันเดือนปีที่ไกลจากบ้านเฮา ปล่อยวางใจเหงาด้วยความจำยอม จำจรจากบ้านมาไกล แสงสีวิไลในความบ่พร้อม บ่สุดทางฝันสิบ่หันหลังยินยอม จำปาดอกหอมจะขอฟื้นกลืนชะตา อ้ายเอ้ยพ้นยานางห้องสั่ง ว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงหัง ลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลัง น้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป อยากมาบ้านวันละพันครั้ง แต่ใจก็ยังมุ่งมั่นศรัทธา อด